You may be Captain America, but you're not Steve Rogers.
You're right. I'm not.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง ในวันนี้ผมจะมารีวิวภาพยนตร์เรื่อง กัปตันAMERICA Brave New World กัปตันอเมริกาศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ เรื่องราวของกัปตันอเมริกาในภาคนี้สานต่อมาจากซีรีส์ของ Marvel Studio เรื่อง The Falcon and the Winter Soldier ในปี 2021 เรื่องราวของแซมวิลสันที่ต้องรับบทบาทหน้าที่เป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ต่อจากสตีฟโรเจอร์ ขณะที่แซมวิลสันเป็นกัปตันอเมริกา ความขัดแย้งระดับโลกก็เกิดขึ้น หลังจากการแต่งตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ของสหรัฐอเมริกา คือประธานาธิบดีรอส กัปตันพบว่าตนเองกำลังอยู่ท่ามกลางความขัดแย้งระหว่างประเทศ และกัปตันต้องเร่งค้นหาสาเหตุเบื้องหลังของเหตุการณ์เหล่านี้ก่อนที่แผนการร้ายจะทำให้โลกตกอยู่ในอันตราย เกิดอะไรขึ้นกับกลุ่มอเวนเจอร์ส เกิดอะไรขึ้นกับอเมริกา และกัปตันอเมริกาคนใหม่นี้จะช่วยโลกจากความขัดแย้งได้หรือไม่ ติดตามได้ใน กัปตันAMERICA Brave New World กัปตันอเมริกาศึกฮีโร่จักรวาลใหม่ สามารถรับชมได้แล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์เครือเมเจอร์ซีนีเพล็กซ์และ SF Cinema ครับ ต่อไปนี้เป็นความรู้สึกของคริสNERDหนัง หลังจากที่ได้ชมภาพยนตร์เรื่องกัปตันอเมริกา Brave New World ภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกของ Marvel Studio ในปี 2025 หลังจากในปี 2024 คือ Deadpool and Wolverine สิ่งแรกที่ผมรู้ก็คือภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นภาพยนตร์ที่มีธีมค่อนข้างจริงจัง แต่สิ่งที่มาเวลยังไม่ลืมคือมุกตลกที่เป็นธรรมชาติ ความจริงจังของกัปตันอเมริกาในภาคนี้เป็นความจริงจังที่ไม่น่าเบื่อ ผมรู้สึกว่าภาพยนตร์เรื่องนี้จบไวเกินไป และสิ่งที่หนังเรื่องนี้ยังทำได้ไม่สุดก็คือฉากต่อสู้ ผมรู้สึกว่าฉากต่อสู้นั้นยังไปไม่สุด รู้สึกว่าตัวละครสามารถแอคชั่นและมีฉากต่อสู้ที่มันกว่านี้ได้ ผมไม่ได้หมายความว่าไม่สนุก แต่กำลังจะบอกว่ามันไปไม่สุด เหมือนมันกักไว้ ซึ่งไม่รู้กักไว้ทำไม ในจุดนี้เอง ตัวหนังมีบางสิ่งบางอย่างมาแทนที่ คืออารมณ์และความรู้สึกของตัวละคร ถ้าคุณได้ดูกัปตันอเมริกาในภาคนี้ คุณจะได้เห็นมิติด้านอารมณ์ของแซมวิลสันและประธานาธิบดีรอสมากขึ้น หนังจะทำให้คุณเข้าใจสองคนนี้มากขึ้น และผมมองว่าหนังทำได้ดีในด้านของอารมณ์ความรู้สึก แม้ว่าไม่ได้ซาบซึ้ง แต่ทำให้ผมเห็นอกเห็นใจของตัวละคร โดยรวมผมมองว่าภาพยนตร์กัปตันอเมริกาในภาคนี้เป็นภาคที่ดี ไม่ได้ดีที่สุดแต่ยังอยู่ในมาตรฐาน เป็นภาพยนตร์มาเวลที่มีสาระมากกว่าหลาย ๆ เรื่องที่ผ่านมา ผมถือว่าภาพยนตร์นี้เป็นภาพยนตร์ที่สนุกทำให้จักรวาลมาเวลนั้นเดินหน้าต่อไม่ย่ำอยู่กับที่ ภาคนี้อาจจะทำให้คนบางกลุ่มที่ต้องการความเร้าใจ ต้องการฉากต่อสู้ที่สะใจ รู้สึกผิดหวังได้ แต่ถ้าคุณเป็นแฟนมาเวลตัวจริง แฟนมาเวลจะไม่มีปัญหากับสิ่งนี้ และเป็นภาพยนตร์ที่เราไม่ควรพลาด ถ้าคุณดูจบแล้วอย่าเพิ่งลุกไปไหน เพราะยังมี end credit หนึ่งตัวที่น่ากลัวมากสำหรับผม โดยสรุปทั้งหมดภาพยนตร์เรื่องนี้ทำให้เรารู้แล้วว่า Multiverse Saga กำลังจะถึงจุดสิ้นสุดแล้ว แม้ว่าแซมวิลสันจะไม่ใช่สตีฟโรเจอร์ แต่เขาจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่ากัปตันอเมริกาคนใหม่ที่แท้จริงคือแซมวิลสัน หากคุณชอบรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และคอมเมนต์พูดคุยกับเราได้ และอย่าลืมติดตามเพจ Facebook TikTok และ Lemon 8 เพื่ออัปเดตข่าวสารและคอนเทนต์การรีวิวสนุกๆเพิ่มเติมจากคริสNERDหนัง แล้วเจอกันใหม่ในรีวิวหน้า ขอบคุณที่รับชมครับ